ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Aoffy Maxim ฟังให้ดีๆ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะ คือพรุ่งนี้ออฟฟี่ไม่ได้ไปสามวันอ่าไม่ได้ไปมอเตอร์โชว์ออฟฟี่จะไปถ่ายรายการ Take Me Out นะคะ ถึงคิว ก็คือจะหยุดวันหนึ่งให้ใบเฟิร์น เอฟ เอช เอ็ม ไปแทน โอเคไหมคะ และตอนนี้ถึงร้านสามวันแล้ว คอนเสิร์ตพิเศษนะคะ ใครที่จองโต๊ะไว้หรือว่ามีบัตรเข้าไปได้เลย ไม่ต้องโทรหาออฟฟี่นะคะ เข้าไปแล้วยื่นบัตรให้เด็กเสิร์ฟแล้วก็เบิกเหล้าได้เลยนะคะ โอเคนะ คือยุ่งเหมือนกันนะคะ ก็ขับรถมาจากมอเตอร์โชว์เหนื่อยมากเลยตอนนี้ ตอนนี้กำลังรอแมลงเมี่ยงอยู่นะคะ เพราะว่าขับรถตามกันมา ตอนนี้ชีเค้กอยู่ในร้าน อาร์ติสิบร้องเพลงอยู่ อะไรประมาณนี้ โอเคไหม รู้เรื่องทุกคนน่ารักมาก ส่วนวันที่ห้านะคะ โชว์ตัว ห้า เมษายนนี้โชว์ตัวที่นครสวรรค์ ออฟฟี่จะหยุดจากมอเตอร์โชว์แค่สองวัน คือวันพรุ่งนี้ถ่าย Take Me Out กับวันที่ห้าเมษา ส่วนหลังจากนั้นหลังจากเสร็จมอเตอร์โชว์นะคะ ก็จะมีโชว์ตัวที่นครศรีธรรมราช อ่าไปกันสามคน ชีสเค้ก แมงเมี่ยง ออฟฟี่ นะคะ และหลังจากนั้นอีกอาจจะมีสงกรานต์ยังไม่บอกว่ารับที่ไหน ยังคิดอยู่ว่าจะทำงานหรือว่าจะเที่ยวดี ยังไม่บอกยังไม่สรุปไม่ต้องถามกันมามาก และหลังจากนั้นก็มีจะจะมีโชว์ตัวตามต่างจังหวัดอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึง แต่ตอนนี้เจอกัน สามวันสองคืนนะคะ